สุ่มเวลาชีวิตเหรอ เออ สุ่มก็ได้ ฮะ ได้แค่หนึ่งวันเอง เอาไปบอกเพื่อนดีกว่า
ฮือฮือฮือ
นี่พวกนายฉันเข้ามาขัดหรือเปล่าอ่ะ
ไอ้ตัวตลกอย่ามายุ่งแกก็เห็นอยู่นี่ว่ามินกำลังร้องไห้
ฉันเรียกว่าขยะเปียกดีกว่า
ออกไปเลยตัวน่ารำคาญ
ความจริงฉันได้ร้อยปีห้าห้า
นี่มินกับยูริเราเล่นเกมมาทุกไม่ต้องมีแค่ไอ้ขยะเปียกเท่านั้นหรอก
อ่ะไม่เพื่อนเรา
The next day.
มียูริเธอเห็นพลอยบ้างไหมฉันไม่เห็นทุกมันนานแล้วนะ
ฉันก็ไม่เห็นแล้วเราไปเยี่ยมบ้านพลอยกันไหม
ไปไป
ลูกๆมายืนอะไรกันหน้าบ้านกันสองคนจ๊ะ คือจะมาถามว่าพลอยอยู่ไหนเหรอคะ อ๋อ พลอยเสียแล้วเพราะเธอได้เวลาชีวิตหนึ่งวันนะจ๊ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะบาย
นี่พวกเจอสองวันมายืนนำอะไรหน้าบ้านฉัน
ทั้งสองคนพูดว่า นั่นพลอยเหรอน่ะ
ต่อนะคะ พอดีลงห้าทุ่มสองนาทีนะบาย